เป๊ป กวาร์ดิโอลาเตรียมต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ต่อยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ตามรายงานจาก Football Insider ระบุว่ากุนซือคนเก่งชาวคาตาลันใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยจะเพิ่มเวลาอีกหนึ่งปีซึ่งหมายความว่าเขาจะอยู่คุมเรือใบสีฟ้าครบ สิบ ปีเต็ม แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือเรื่องอนาคตของเป๊ป โดยเฉพาะการโยกไปคุมทีมชาติอังกฤษหรือบราซิล แต่การเจรจาครั้งนี้ดูเหมือนจะปิดฉากข่าวลือได้เพราะมีรายงานว่าข้อตกลงเสร็จไปแล้วถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าการประกาศอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน เป๊ปวัย ห้าสิบสาม ปีเคยพูดไว้เมื่อเดือนก่อนว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคต แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คำตอบจะชัดเจนแล้ว แฟนๆซิตี้เตรียมเฮลั่น เพราะกุนซือคนนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์แบบนับไม่ถ้วน งานนี้เรือใบสีฟ้ายังจะได้เดินหน้าเต็มกำลังไปกับโค้ชระดับตำนานอีกหลายปี รอดูได้เลยว่าจะมีผลงานยิ่งใหญ่ขนาดไหนในอนาคต แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ